สวัสดีค่ะ มาพบกับปิ๋มเองนะคะ นางสาว jirasuda keawrat ค่ะ เทอมนี้เนี่ยก็ได้เรียนวิชาอารยธรรมโลกนะคะ ซึ่งอาจารย์ผู้สอนเนี่ยก็คืออาจารย์ดร.กฤษณะทองแก้วนะคะ ท่านก็ได้มอบหมายงานตั้งแต่ต้นเทอมเลยว่าให้มาวิจารณ์ภาพยนตร์คนละหนึ่งเรื่องนะคะ ซึ่งหาไปหามาเนี่ยก็มาสะดุดตากับภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ บาฮูบาลีศึกมหาราชันนะคะ ซึ่งเป็นภาพยนตร์ของอินเดียค่ะ ผู้สร้างเนี่ยก็มีชื่อเสียงอยู่นะคะ นั่นก็คือชิบูยารากาด้าและพิศาจเดวิเดนี่นะคะ ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับตำนานปรัมปรากึ่งประวัติศาสตร์ ก็ได้เล่าเรื่องราวผ่านความทรงจำของตัวละครหลักนะคะ โดยตัวละครทั้งหมดเนี่ยถูกร้อยเรียงเข้าไว้ด้วยกันผ่านการเวียนว่ายตายเกิดของบาฮูบาลีนั่นเองค่ะ ในภาพยนตร์เนี่ยยังอธิบายถึงความสัมพันธ์ระหว่างสามเส้านะคะ นั่นก็คือผู้ปกครองอำนาจและประชาราษฎรนะคะ และชี้ให้เห็นว่าการตัดสินใจพลาดพลั้งของผู้ปกครองเนี่ยอาจจะนำไปสู่การลุกฮือของมวลประชาราษฎรได้ค่ะ แม้ว่าพวกเขานะคะจะเป็นเพียงส่วนประกอบเล็กๆนะคะ แต่ก็เปรียบเหมือนดังเป็นรากฐานสำคัญที่รองรับอำนาจของชนชั้นนำไว้นะคะ ตลอดจนทำหน้าที่ต่อต้านการไร้ความชอบธรรมเป็นครั้งคราวนะคะ ด้วยเหตุนี้การปฏิวัติในบาฮูบาลีเนี่ยจึงเป็นการเปลี่ยนขั้วอำนาจของชนชั้นนำที่มีประชาราษฎรนะคะเป็นมวลคลื่นหรือว่าพลังสนับสนุนให้มหาบุรุษคนใหม่นะคะมาแทนที่มหาบุรุษคนเดิมและผู้ปกครองเผด็จการคนปัจจุบันค่ะ แม้มหาบุรุษคนใหม่นะคะจะเติบโตมาอย่างสามัญชน แต่ยังไงมหาบุรุษก็คือมหาบุรุษค่ะ นอกจากนี้ยังฉายให้เห็นภาพของบทบาทสตรีนะคะ โดยตลอดทั้งเรื่องเนี่ยจะเห็นตัวละครสตรีหลายคนนะคะ ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นศูนย์กลางอำนาจค่ะ แล้วทั้งยังเป็นผู้เก็บงำความทรงจำว่าด้วยความขัดแย้งทางการเมืองนะคะ และสืบสานต่ออนุชนรุ่นหลังค่ะ ซึ่งถือได้ว่าสตรีเหล่านี้นะคะ สามารถจุดไฟให้เกิดสงครามได้โดยไม่ต้องลงมือรบเองเลยทีเดียวค่ะ ในอีกแง่มุมหนึ่งนะคะ สตรีผู้ทรงบทบาทเหล่านี้เนี่ยล้วนต้องแบกรับภาระบางอย่างเพื่อรอคอยมหาบุรุษนะคะ ทำให้เหล่าสตรีที่ทรงบทบาทในภาพยนตร์บาฮูบาลีนะคะ จึงต้องอยู่ภายใต้อำนาจของมหาบุรุษอีกต่อหนึ่งค่ะ ภาพยนตร์ยังสะท้อนให้เห็นแนวคิดของเทวราชานะคะ ผ่านพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ การสร้างรูปเคารพที่ยิ่งสูงใหญ่ยิ่งเสริมสร้างบารมีมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยจะเห็นได้ชัดเนี่ยในฉากของการล่องเรือเข้าเมืองมหิทธาตรีนะคะ ที่ฉายภาพอาณาจักรแห่งนี้นะคะ เป็นดั่งยูโทเปียที่มีความยิ่งใหญ่อลังการมากๆ และสิ่งปลูกสร้างที่สูงตระหง่านนะคะ ตั้งแต่ปากน้ำจนถึงตัวเมืองชั้นในเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยการประกาศศักดาอาณาจักรแห่งนี้นะคะ จึงขึ้นอยู่กับรูปเคารพที่ถูกสร้างขึ้นมากกว่าความชอบธรรมความดีงามของผู้ปกครองค่ะ แต่สิ่งที่ย้อนแย้งกันมากก็คือในฉากต่อสู้ใหญ่ของภาพยนตร์นะคะ กลับลงเอยด้วยการทำลายรูปเคารพขนาดใหญ่กลางนครค่ะ ซึ่งการทำลายรูปเคารพขนาดใหญ่นี้นะคะ ให้ความหมายเช่นเดียวกับคราวกรุงแบกแดดล่มสลายนะคะ เพื่อประกาศว่าอำนาจเผด็จการได้สิ้นสุดลงแล้วในอาณาจักรแห่งนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ ประเด็นที่โดดเด่นที่สุดเลยเนี่ย ก็คงจะไม่พ้นบทบาทของสตรีชนชั้นนำนะคะ ผู้มีกลเม็ดล้ำลึกทางการเมืองค่ะ และก็ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ เป็นภาพยนตร์ที่สะเทือนวงการภาพยนตร์อินเดียมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ โดยการถ่ายทำพิเศษโดยใช้เทคนิค CG นะคะ ที่ถ่ายทำได้อย่างสมจริงแนบเนียนมากๆเลยค่ะ แล้ว ตัวละครนักแสดงแต่ละคนเนี่ยก็คือแสดงได้แบบเป็นเอกลักษณ์สมบทบาทมากเหมือนอารมณ์ประมาณว่าเราได้หลุดเข้าไปในยุคนั้นจริงๆเลยค่ะ ก็อย่าลืมไปติดตามรับชมภาพยนตร์เรื่องบาฮูบาลีกันนะคะ เพื่อนๆก็ได้ยังไงเนี่ยก็เอามาแชร์กันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ